ครับ มาดูข้าวนะครับ ข้าวที่สีแล้ว นี้ข้าวจากตะแกรงโยกเป็นข้าวชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็แบบนี้ ฝั่งนี้เป็นชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามนะครับ จะเห็นว่าชั้นที่สามนี้เมล็ดหญ้าเหลือน้อยมาก เพราะว่าเครื่อง ทำการคัดแยกเมล็ดหญ้าจาก การร่อนข้าวแล้วนะครับ คือมีช่องนี้ฮะเม็ดหญ้าเล็กๆดำๆฮะที่ปน ในข้าวจะออกมาในช่องนี้ นี่ฮะ ทีนี้ข้อเด่นเขาก็อยู่ตรงนี้แหละครับที่ เครื่องบาง คือหลายรุ่นนะไม่มีแบบนี้ เขาจะแยกเม็ดหญ้าที่ชั้นตะแกรงข้างล่างเลย ในข้าวชั้นที่สามนะฮะเม็ดหญ้าจะเต็ม คือดำหมดแหละในนี้ ทำให้เครื่องนี้ ตอบโจทย์กว่าหลายๆรุ่นนะครับผมก็ไม่ได้ว่าดีสุดแต่ว่ามันก็ทำหน้าที่ได้ สมบูรณ์กว่าหลายๆตัวที่เห็นมานะครับ ครับ นี่ฮะเม็ดหญ้าดำๆออกจากช่องตรงนี้ มีช่องตะแกรงร่อนข้างล่างอีก ตั้งแต่เราร่อนข้าวแล้วครับ ครับผมก็เป็นทางเลือก ของคนที่ต้องการโรงสีครัวเรือนนะครับ จะดูว่าตัวไหนแบบไหน เท่าที่ผมดูรุ่นอื่นก็คือปัญหาตรงนี้แหละครับเมล็ดหญ้า ออกมา ที่ ตะแกรงนี้ แล้วก็จะมาตกที่ช่องข้าวที่สามนะฮะ ทำให้ข้าวชั้นที่สามมันดำเพราะเมล็ดหญ้า ครับก็ตัดสินใจดูนะครับไปดู ช่องที่ผมบอกครับว่าถ้ามันมีแบบ ประมาณนี้คือแยกหญ้าก่อน ก็สามารถ เป็นที่ตัดสินใจได้ว่าข้าวเปลือกเราจะสะอาดนะครับ ข้าวสารเราจะปนน้อย ครับผม